มาอัปเดตนะครับงานกั้นรั้ว ทางรถของรถไฟนะครับในเขตโครงการทางคู่ ในจุดที่เป็นจุดปัญหาที่สุดอีกจุดหนึ่งนะครับหน้าโรงเรียนรัตนราษฎร์บำรุง ตรงนี้ถ้าใครเคยติดตามผมนะครับก็จะเห็นว่ามีคลิปนักเรียนตัดหน้ารถไฟบ่อยๆ ตอนนี้เป็นอีกจุดนะครับที่มี การเดินตัดหน้าบ่อยครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ผู้รับเหมานะครับได้ ดำเนินงานต่อนะครับ หลังจากที่โดน เทศบาลทักท้วงไปนะครับแต่รฟท และก็ผู้รับเหมานะครับสั่งให้ผู้รับเหมา ยืนยันเดินหน้าที่จะทำตามแผนเดิมนะครับ ก็เป็นระยะที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ให้ประชาชนสัญจรได้ รวมถึงมีสะพานลอยนะครับที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่ ใส่ราวกันตกนะครับ ก็จะใช้งานได้ครับ ก็พร้อมแล้วนะครับที่ จะกั้นรั้วนะครับเพื่อความปลอดภัยแก่ ทุกคนนะครับ นี่ก็ ตรงนี้นะครับก็มีการขุดหลุมนะครับขุดหลุม เตรียมฝังเสาไว้ละนี่ครับ บริเวณนี้ครับเตรียมพร้อมที่จะ ฝังเสารั้วลงไปแล้วนะครับ ก็ทำต่อเนื่องจาก นี่ ตลอดแนวครับ แล้วฝั่งด้านนู้นนะครับก็ ทำมาแล้วครับ ก็จะมาถึงตรงนี้ ต่อไปก็จะไม่มี นักเรียนนะครับมาเดินตัดหน้ารถไฟนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวก่อไว้แล้วครับนี่ครับ ฝั่งนี้ก็ปักแนวไว้แล้วครับ